สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา SISSY GO ROUND ค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูรายการของพี่โซนะคะ จากช่องโซซัสโซเซ EP ที่ 248
โอ้โห
เรานี่ก็เป็นแฟนคลับช่องโซซัสโซเซอยู่แล้ว ทุกคนก็ทราบนะคะ แล้วเราก็เป็นแฟนคลับ I Saw You in My Dream
Saw you in my dream เธอฉันฝันเราค่ะ
ใช่ เราคลั่งรักนักแสดงของ I Saw You มากๆนะคะ ซึ่งเขามารายการของพี่โซเนี่ย พวกเราจะพลาดได้เยี่ยงไร
จะไม่ดูได้ยังไง
แล้วครั้งนี้มีพี่วานมาด้วย
พี่วาน
เอ้ย
น้องเจเจ
เอ้ย มากันครบเลยกับห้าหนุ่มโซซัสโซ <laughs> ห้าหนุ่ม I Saw You
ให้หนุ่มโซซัสโซเซค่ะ
มีทั้งพี่พัตเตอร์นะพี่ยู น้องริวน้องไอ
น้องเรียว
น้องเกม น้องอิง น้องเซิร์ฟ น้องโย แล้วก็เจเจ
ก็คือพูดชื่อจริงและพูดชื่อในละคร
แล้วก็พูดชื่อในเรื่อง แล้วก็พี่วาน แล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะพูดชื่อเขาเป็นชื่ออะไร
ชื่อใคร
เพราะว่าเราสองคนเรียกสลับไปสลับมากันมัวซัวตัวเหล่งไปหมดนะคะอ่ะเรามาดูความน่ารักของทั้งห้าหนุ่ม
<laughs>
แล้วก็ความน่ารักของพี่โซ ของพาว
พี่โซ
ชอบพี่โซมากไปพร้อมๆกันค่ะ ไปเลย ทายซิฉันเป็นใครในฝันของคุณเป็นแฟน เท่านั้น
อันนี้หมายถึงว่าน้องไอทายพี่ยูอยู่
<laughs>
3, 2, 1.
โอ้ พี่วานนะ เจเจคือนะ กินขาดวะ
เออสองคนหน้า
เอาเย้ I saw you ว้าว
เขาจะเป็นความกรุ้มกริ่ม
In my dream
เย้
สวัสดีครับริวอินคารัตนะครับ รับบทเป็นไอครับ
ครับพัตเตอร์ภูเบศครับแล้วมาเป็นยูครับ
ผมเจเจรัชพลรับบทเป็นวายครับ
เกมโอลาลิกตาน้อยครับรับบทเป็นอิงครับเกมพัชรานะครับรับบทเป็นโยครับ
เอ้ยเกมโอราลิ
เออ
ฉันไม่ได้เล่นค่ะ ไหนไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเล่าให้ฟังสิคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องไอกับพี่ยูครับพี่ชายข้างบ้านน้องชายข้างบ้านที่แบบว่ากัดกันมาโดยตลอด
อ่า เออ
แต่ว่าพอวันหนึ่ง
เธอไปกัดเขาทำไม
เราเป็น
ทำไมเธอต้องไปกัดเขาอ่ะ
เขากัดมาเรากัดตอบ
เราเป็นหมา
เออแล้วกัด
เรา
ครับ
กันทำไมเอ้
เป็นหมา
ในเรื่องเราเป็นหมา
ยกัดกันไม่ได้
กัดมากัดกลับไม่โกง
ใช่ในเรื่องเราเป็นหมา
แกทะเลาะกันเฉยๆได้ไหมแกไปกัด
ในเรื่องเป็นหมาเลยพัตเตอร์
เราตีกัน
แล้วแกไปกัดแล้วเดี๋ยวเลือดออ
โอ้
ก
ตายแล้ว
ทะเลาะกันตลอดแล้วไงนะ
ทะเลาะกันตลอดแล้วทีเนี้ยอยู่มาวันนึงไอครบ20 ปีก็แบบว่าเห็นว่าพี่ยูเนี่ยเข้ามาอยู่ในความฝันแล้วมันมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าพี่น้อง
อ่า วาย
อ่า
ใช่
แต่ในชีวิตจริงเจอกันแล้วทำไง
แบบอยู่ดีก็ความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นแต่ทีเนี้ยมันมีความฝันอีกอันหนึงคือเขาจะเกิดอุบัติเหตุ
เออ ไอ้
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเป็นห่วงเราก็เลยอยู่ในระหว่างที่จะเข้าไปช่วยดีไหมหรือว่าจะแบบเว้นระยะห่างดีประมาณนี้ครับผม
เออ อ่าแล้วเรา
อืมครับ อ๋อผมไม่ได้ฝันเขาจะเป็นคนฝันเรามาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถ้าในส่วนของ
หรอ ชีวิตแกได้นอนไหมในเรื่อง
ชีวิตกันแน่นอนไหม
นอน
ถ้าประเด็นนี้เราคุยกันยาวนะครับผมว่า
ในเรื่องก็ได้นอน
อยู่ๆไอเด็กคนนี้ก็มาแบบป้วนเปี้ยนในชีวิตเรา มันก็จะแบบเหมือนแบบมีความใกล้ชิดมากขึ้นเรื่อยๆ เกินคำว่าพี่น้องไปเรื่อย
เราจากคนที่ทะเลาะกันแล้วแกจะเผลอใจปะ
ๆก็ไปดูนะฮะ
ว้าว
แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีแบบ ปัญหาต่าง
ระหว่างทางนั้นอาจจะมีใครบางคนเข้ามา
ใช่
ก็คือ ยกมือเลย
ยอมรับเลย
เราชอบตัวไอเป็นตัวที่
ดูสิเขายังพูด
สำคัญในเรื่องของทำให้สองคนเนี้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงต่อกัน
เป็นตัวเร่งเป็นตัวเร่ง
ผมก็เป็นเพื่อนไอครับ เป็นเพื่อนของโยด้วย แล้วก็เป็นรุ่นน้องของพี่อยู่ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาไอครับ เรื่องความฝัน ถามอะไรปุ๊บ ตอบปั๊บ
เอ้ย
แล้วถามปุ๊บปุ๊บอ่ะ
ตอบปุ๊บปั๊บ
เอ้ย
เฮ้ย
ตอบปั๊บปั๊บตอบปั๊บปั๊บปั๊บ
เราเป็นน้องชาย
น้องชาย
เกมน่ารักอ่ะ
พูดว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำไมต้องดู
ตอนนี้ทุกคนมืดละ แสงสว่างอยู่ตรงนี้
ตัวแทนบอกว่า
เร็วเร็วเร็ว
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เป็นเหมือนกับว่าเราทุกคนเนี่ยเปรียบเหมือนกับว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์นมอุ่นก่อนนอนทำให้คนที่แบบว่าทำงานเหนื่อยๆมาได้กลับบ้านมาแล้วก็แบบเปิดดูซีรีส์ของเราแล้วรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายเหมือนได้กินนมอุ่นก่อนนอนมันให้แบบความสุขให้ทุกอย่างครบรสแล้วก็ให้แบบว่าให้ข้อคิดดีๆ ให้ปรัชญาอะไรเงี้ยแบบว่าบางคนสำหรับบางคนครับที่แบบว่ามีความฝันหรือว่าแบบว่ามีความฝันที่เราไม่กล้าที่จะฝัน อยากจะให้ทุกคนไปรับชมกันครับผมไม่รู้ว่าที่ฟังมาเนี่ยได้อะไรบ้าง
ต้นยังไม่ได้ แต่ได้รู้จักน้องๆไง เราเล่นเกมดีกว่าวันนี้เรามีเกมมาให้เล่นพวกแกอาจจะต้องแบบมีความแบบรู้จักตัวการ์ตูนกันอยู่แล้ว
ไม่รู้จัก
เฮ้ยไม่รู้เลยเหรอแกรู้จักโดเรมอนปะ
รู้
เห็นไหมล่ะ
ไม่ทัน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 
โอ้ย
ไม่ทันล่าสุดเขามี The Movie ค่ะคนดี ชินจังแกรู้จักปะชินจัง ชินจังมีคิ้วสีอะไร
ด
ทำไมต้องคิดอ่ะทำไมต้องคิดอ่ะ หมายถึงว่าทำไมมันถึงเกิดเป็นคำถามได้
เช็คไงเช็คภูมิเช็ค
ทุกคนจะได้รับโจทย์ตัวการ์ตูนคนละตัวผลัดกันตั้งคำถาม และต้องตอบความจริงเท่านั้น ใครที่ทายตัวละครการ์ตูนไม่ได้
ตอนนี้ทุกคนมีตัวละคร
เฮ้ยโอ้โห รู้จักหมดอ่ะ อันนี้รู้จักวะ
อย่าเพิ่งยังไม่ถามคำถาม
ไม่รู้จักไหมแค่นั้นเอง
อันนี้แปลว่า
ไม่เห็นของตัวเอง
ไม่ได้เรื่อง
ทายว่าใคร
จะใบให้ก่อน มีทั้งเป็นคนและทั้งเป็นสัตว์ที่เริ่มที่เด็กคนแรกเลยจะได้อยากถามใครคะลูก
ถามริวริวเป็นคนหรือเป็นสัตว์
เฮ้ย
ไม่ใช่ทั้งคู่
เฮ้ยใบยากเกิน
ถามพัตเตอร์ อันนี้เนี่ยเป็นสัตว์ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ อ่ะเซิร์ฟมา เป็นคนใช่หรือไม่
ใช่ ถามพี่เกมนะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ เป็นคนผู้ชายผู้หญิง
ว้าย
อุ้ยถาม
ว้าย
ดีอ่ะ
รอบแรกเธอตอบว่าเธอคือตัวอะไร เธอคือใคร
งงเลย
ตอบไปรอบตอบไปรอบ
แค่นั้นได้ไง
โดเรมอน ก็มันเป็นหุ่นยนต์ไง
อ่ะไม่ใช่โดเรมอน
อันนี้รู้ใช่ป่ะ
รู้อยู่แล้ว
พัตเตอร์ตอบว่าอะไร
โอ้ผู้ชายเอ้ยเป็นคน
เป็นคน
จับเวลานะ
มีคนไปมีคนไป
This is my answer
โ
ใช่เปล่า
แกมั่นใจเปล่า
ที่โดนเขาหลอกว่า
ถ้าตอบผิด
This way
เดี๋ยวถามไม่เอาเดี๋ยวผมถามต่อเดี๋ยว
อ้าวไม่ตอบแล้ว
ไม่ตอบละ
อ้าวไม่ตอบ
เปลี่ยนเลย
ตอบไปอ่ะ
กูโดนหลอก
เอาตัวอื่นก็ได้หรือใครก็ได้
เครียดไปอีกแกเกมนี้ไม่ได้
เขาคิดว่าโคนันเขาโดนหลอก
แกเล่นไปเลย
เฮ้ย
ไม่เหรอวะ
อีคิวซังเหรอ
จับแล้วจะรู้เหรอ
ผมตอบไปอีคิวซังมาก่อน
อีคิวซังเป็นแบบที่ผิดจ้า
ผมเดานะ หลักการเนี่ยการ์ตูนค่อนข้างที่จะเก่า
ผิดแต่ข้อแรกแล้วกลับบ้านเลย
ของคนด้วยค่ะไม่มีใครเก่าเลย
ก็เก่าเก่านะ
อุ้ย
สอนนี้นี่สุดเลยสอนเนี้ย
โอ้ยของกูสุดเลย
สุ
สุดเลย
อย่าไปบอกเพื่อนดิโอ
อ่ะจะตอบว่าอะไร
ถ้าเป็นสัตว์ก็ตอบชิโร่ครับ
อะไรวะน่ะ
ชิโร่คือหมาชินจัง
ไอเดียวพัตเตอร์รู้จักปะเนี่ย
ไม่ใช่
จริงผมไม่มีอะไรในหัวเลย
ไม่มี
ของ
ผู้ชายผู้ชาย
ศูนย์อะ
เป็นคนแล้วก็ไม่ใช่คนเหรอ
ถ้าได้อย่างนี้จากพี่ข้า
เขาย้อมผมด้วย
ย้อมผมด้วยเหรอเออ
นารูโตะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ปังแมน
ปังแมน
เก่ามีโอกาส
อ่ะรอบที่สอง
แต่ผมว่าน่าจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นตัวนี้มีพลังพิเศษไหม
มันเก่งในตัวมันเองไหมอ่ะ
ว้าย
ตามใครยังไม่รู้อ่ะ
ทำใครไม่
เกมบ้าง
ทุกคนใจร้ายมากนะแต่เกมไม่ดู
รู้จักแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันมีพลังหรือเปล่ามันหัวมันโตอ่ะ
อุ้ย
คิดออกแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเก่งเกินเธอ
ถามใคร
ถามริวดีกว่ารูปร่างเป็นยังไง
เฮ้ยโห
อ้วนตัวใหญ่
อยู่
เฮ้ยถ้าตัวใหญ่เดาได้นะไม่ยากนะ
พี่ถามใครดีนะ
ใครน่าไว้ใจอะ
ถามเซิร์ฟดีกว่าอันนี้เป็นสัตว์ขนสีอะไร
อุ้ยถามดีอะเธอ
สีเหลืองอ่อนเนี่ยมี
อ่อนเหรอ
ขนสีเหลืองอ่อน
ไม่ได้มีสีเดียวซะหน่อย
พี่เจเจแล้วกันครับลักษณะเด่นอะไรบ้าง
ลักษณะเด่นเหรอครับ
จริงๆถ้าเกิดไทยกราฟิกต้องผมส้มนะ
จะเป็นหมอ
ซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า
มามันใส่นาฬิกาที่สามารถยิงยาสลบได้ปะ
เป็นเทนเหรอ ไม่โคนันอ๋อ
ไม่ใช่นาฬิกา
ก็ไม่ได้ใส่นะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่นะ
ไม่รู้
ผมว่า
เตอร์รู้ไหม
มันไม่ใช่คน
ไม่ต้องตอบเป็นเรื่อง
ดาวไซย่าหรือเปล่า
เฮ้ยฉันจะลงทันแก
ไม่ใช่
พัตเตอร์รู้จัก
ยังไม่ใช่
เราต้องตอบเป็นชื่อตัวละครใช่ไหม
ใช่ใครอยากตอบไหม
โอ้
ยัง
โอเค
อ่ะพี่เกม น้องตัวนี้เนี่ยแก้มแดงไหม
ผิดละได้งั้นอ่ะ พยายามหาแดงให้มันหน่อยดีกว่าไป
คือในหัวคือใช้ไฟฟ้าแล้วแต่ว่ามันยังไม่ใช่
มันไม่มีสีแดง
โอเค
ไม่มีสีแดงเลยหรอ
ใช่ไม่มีสีแดง
เพราะว่าคนสีเหลืองไง
มา
ตัวนี้แบบมาเวลหรือ DC
ไม่ใช่ทั้งคู่
อุ้ยเซิร์ฟ
ถามพัตเตอร์ดีกว่าเขาใส่เสื้อสีอะไร
มันใส่เสื้อแขนยาวสีเหลือง
อุ้ยเดาได้แล้วนะเกม
แน่นอนแน่นอน
เกมไม่ค่อยดู
ตัวแบบตัวเด่นสุดในเรื่องเลยใช่ไหม ใช่ด้วย
แต่ลองทำหน้าให้ดูดิหน้าทำไง มันต้องแลบลิ้นด้วยดิ
มันแลบลิ้นด้วยเหรออ๋อ ว่าอ้าปาก
มันอ้าปาก
ถ้าถามว่าตัวสีอะไรอาจจะตัดได้เยอะ
อ่ะเกม มันใส่ชุด costume ของมันอ่ะเป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะ
น่าเป็นสีดำ
ส่วนมากอ่ะ
ไม่ใช่นะ
กูมองเป็นสีกลมอ่ะ
มีใครตอบไหมรอบนี้
เออตอบเลย
เอาชื่อเต็ม
ชื่อเต็มเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
เอโนกาวะโคนันไง
ตึ๊ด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 
มา
แหมรหัสมอสเหรอเมื่อกี้
ตื้อ
โคนัน
ไม่โคนันนะเนี่ย
และโคนันเป็นคำตอบที่
ชัวร์นะ
ผิดแท้นะผิดแท้นะ
เสร็จแล้วบอกแล้วครับ
ถูกต้องรอบนี้เธอสามารถช่วยเพื่อนคนที่แบบ
อ๋อ
ถามริวเลยกันตัวละครนี้แต่งตัวยังไง
โอ้โหไม่ใส่เลย
อุ้ยของพี่เจเจยากอ่ะ
ไม่ได้ใส่นะแต่ว่าก็มีหมวกเหมือนจะเป็นหมวกแหละ
ยากอ่ะ
ยากอ่ะแต่ว่าคิดว่าเป็นหมวกแบบห้อยมา
เคยเห็นหมวกนิวจีนป่ะที่มันมีอย่างเงี้ยถ้ารอบต่อไปอ่ะถามเลยว่าตัวสีอะไรอะไรเงี้ย
โอเค
ได้ได้น่ารักนะ
เป็นสัตว์อะไรอ่ะตัวเนี้ย น่าจะเป็นหนู
อุ้ยเจเจแกล้งปะเนี่ย
เป็นแมว
ถามริวแล้วกัน
คำแรกนี้เขียนว่าอะไร
ว้าวไม่ได้ไม่บอก
เซิร์ฟบอก
เอาใหม่เอาใหม่
จมูกกลมๆใช่ไหม
What
มาถูกทาง
จมูกกลมๆใช่ไหม
เขาคิดว่าเป็นใครนะ
ไม่โกง
จมูกแบบนี้เลย
จมูกแบบคนเลยเหรอ
อ๋อคิดว่าเป็นแมนเหรอ
ถามริวดีกว่าน่าจะรู้เรื่องเยอะตัวนี้มีพื้นหลังไหมพื้นหลังมัน
พื้นหลังในฉากเนี่ย
พื้นหลังในฉาก
ไม่
เหรอ
ตัวละครล้วนๆเลย
เขามีหนวดไหม
เกลี้ยงเกาหน้าเกลี้ยงเกาไม่มีหนวด
หน้าหล่อปะหล่อหรือว่า
พอแล้ว
ได้หลายคำถามอยู่นะเกม
มีใครเอาตอบไหม
ผมไม่ได้จริงๆนะครับ
ต่อไปรอบต่อไป
ได้ไงลูกแมว
ผมตัวสีอะไร
ถามใคร
ถามริวแล้วกัน
พื้นหลักสีเขียวตัวสีเขียว
ไม่น่าใช่
สีเขียวสีเขียว
ฝั่งญี่ปุ่นถ้าเดาเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่น
พี่เจเจเพิ่งรู้ ไม่เขาพูดสองรอบแล้วว่าจะเป็น
พูดว่าอะไรนะ
โดเรมอนแหละ
ของเราอะนะถูกแล้วมาถูกทางแล้วลูกเลย
กลัวเลย
โดเรมอนแต่ก่อนก็ไม่ใช่ตัวสีฟ้า
นี่ไง ถามเกมอีกรอบนึง
คิดออกแล้ว
เอา
คิดออกแล้วคิดออกแล้ว
มีกระเป๋าหน้าท้องใช่เปล่า
ไม่มี
จบละ
แมวเหลืองอ่ะ หนูลูก
หนูลูกแมวเหลือง
ในภาพเนี้ย
ในภาพนี้
สีที่เยอะที่สุดคือสีอะไร
ถามนี้มึงไปผิด
โอ้ยากอะ
ทางแน่ๆอะ
กางเกงสีดำอ่ะ
กางเกงดำ
ตอนแรกเขายืนอย่างเงี้ยยืนท่าอย่างเงี้ย
ร้องเพลง
ทำท่าทำท่า
นักร้อง
ช่วยเซิร์ฟหน่อยเถอะ
ท่าร้องเพลง
ทำท่าอย่างเงี้ย
เพลงแบบ
กำลังกินแครอท
ไม่
กำลังกินแครอทหนักเลยทีนี้
ไม่มีกินแครอทไม่มีแครอท
ถามพัตเตอร์ทรงผมอะพี่ว่าทรงผม skinhead หรือว่าธรรมดา
มันเป็นผมสั้นแบบสั้นเลยอ่ะ เหมือนเรียนรอดออ่ะ
สั้นเลย
โซนนักเรียนโซนนักเรียน
นักเรียนเลย
ทำท่าไง
ทำท่าอย่างเงี้ย
ไม่
อ่ะมีใครอยากตอบไหม
ผม
อุ้ยจะตอบว่า
ไม่ใช่สัตว์หรืออันนี้มันมาจากต่างดาวแน่นอน
เชื่อพี่โปโล
ตามันโตโต
มาถูกทาง
สีเหลือง
ถ้าพูดเหมือนตอบผิดนี่หานะ
เคโลโลเคโลโล
ตอนนี้ถูกสองคนแล้ว
ยากเหมือนกัน
มีใครอยากตอบอีกไหม
ริวครับริวเอามา
ริวตอบว่า
แมวเหลืองอะลูก
กาฟิวอ่ะกาฟิวอ่ะ
อ่ะแกจะ
แต่เมื่อกี้พัตเตอร์หันไปช่วยน้องนะ
ตอบไหม
โดนกาฟิวไปก่อนนะ
แมวเหลืองนะลูก
และกาฟิวแมวเหรอพี่ถูกต้องข้อต่อไปให้ถาม1 2 3เลย3 2 3เลย
เอาให้
อันนี้เป็นผู้ชายของครู
ต้องเดาให้ได้นะ
พิเศษอะไรบ้าง
ทักษะลมหายใจพิเศษที่ทำให้ใช้
อะไรบางอย่างได้
ใช้ท่าได้ท่าในการ
ก็ไม่รู้นะ
ฟาดฟัน
แต่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่
จะถามต่อหรือจะตอบเลย
ย้ำความมั่นใจ
อันนี้เกี่ยวกับน้ำไหม
ก็เกี่ยว
แสดงว่าคนรู้จักเรื่องนี้หมด
ดาบฟันอสูร
ดังนะดาบพิฆาตอสูรนะ
มาสามคำถาม
มีพลังพิเศษไหม
มี
คือเป็นคนธรรมดาเลย
ร้องเพลงเพราะ
พิเศษร้องเพลง
คือคนธรรมดา
เคยมีอะไรโดดเด่นไหม
ชอบแกล้ง
ตัวใหญ่ชอบแกล้ง
อุ้ยอันนี้ชัดมากพัตเตอร์
เสื้อสีเหลืองคือมีลายไหมหรือว่าลาย
มีขีดมีขีด
มันแขน
ยาวมันมีค่าตรงกลางเป็นสีแดงฟังนะปุ๊บแล้วมึงวาดมาเลย
วาดผมในใจแอนแล้วเนี่ยลูก
ไหมแบบ
เพื่อนตัวสีฟ้า
ไม่ใช่
เพื่อนเนี่ยรวยมากแต่เป็นริ้วล้อ
ชอบไปขโมยของเล่นที่เขาเล่นน่ะ
มีเพื่อนไปริ้วล้อ
ทุกคนแต่ว่าในเกมแล้วอ่ะเกมเคยดูการ์ตูนไหม
ตอบพร้อมกันเลย
ในเรื่องโดเรมอนปะวะ
ไอ้ดูสิเกมยังไม่มั่นใจ
นะท่ามันดียังไงนะนี่เหรออ๋อ
อ๋อ
ไอผมสีดำป่ะผมดำแล้วผมแบบอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่อาจารย์สวัสดี
เอาตอบก่อน
ตอบก่อน
เกม
ทันจิโร่ครับผม
เกม
ถูกต้องซึ่งถ้าเกมตอบผิด
อ๋อที่มัน
เกมแพ้เลย
ใจแอนนะครับ
มั่นใจ มั่นใจไหม
คนละเรื่องวะเนี่ย
ว่า
น่าเกลียด
ใจแอนถูกต้อง
ทำเกินไปขนาดนี้น้อย
ทุกอย่างมันคือถูกต้องเลยผู้ชายตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเหลือง ตัดผมทรงนักเรียนร้องเพลง
ปกติปกติปกติ ปกติครับปกติผมไม่ค่อยได้ดูโดเรมอน
เรามีบทลงโทษเพื่อนไหมคะเพื่อนเพื่อนตอบช้าสุด
ทำนิสัยใจแอนใส่
ให้เพื่อนปั่น
ตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้ ให้ทำนิสัยเจน
ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าเวลามันเกิน โอเค เธอฝากดีกว่าซีรีส์มา
ขอฝากซีรีส์ของเราด้วยครับ I Saw You in My Dream ครับ
วันพุธเวลา2 ทุ่มนะครับผม
ครับผมสามารถรับชมได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือแอปพลิเคชัน WeTV นะครับ ช่องทางที่ 2 ก็คือ www.wetv.vip ครับ
พิเศษนะครับสำหรับ VIP สามารถดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอนครับ
เซิร์ฟอะไรอะ
แต่ว่าถ้าปกติจะดูไม่ได้โอเค
ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ I Saw You
in My Dream
ฝากสมัคร VIP ด้วยนะครับ
ได้ดูล่วงหน้าได้หนึ่งตอน
เป็นคนธรรมดาแต่ว่าบางทีการร้องเพลงมัน impact อ่ะ
พี่ป๊อปปองกูลเหรอ
พี่โอ๊ตปราโมทย์
เราไม่ได้จริงจังเลยวะ อันนี้จริงจังเลยปะ เมื่อกี้มันจริงจังนะเว้ย
จริงจังเหรอ
เมื่อกี้มันจริงจังนะเว้ย
การ์ตูนการ์ตูน
เกม น้องเป็นคนอย่างนี้เหรอ
เอ็นดูเก
เอ็นดูเกมมันน่ารักมากเลยอะก็เดี๋ยวไปติดตามเกมที่เป็นเวอร์ชันสติดีกว่านี้ ได้ใน I Saw You in My Dream
คือใน I Saw อะเกมคือต่างจาก ตัวละครน้องอะคือมีความแบบ
สติดีสุดในกลุ่มแล้วนะ
อันนี้น้องแบบอ๋อแต่น้องบอกน้องไม่ค่อยดูโดเรมอนอย่าไปว่านะ
เออไม่ว่าเพราะถ้าเกิดได้ทันจิโร่มา นี่ไม่รู้เราใบให้ตายอ่ะคือแค่จะเอาชื่อถวายฉันก็ไม่รู้ก็ไม่เคยดูอ่ะ
ลองกันไหม สองคน เกมจบเริ่มบ่ายสองเกมจบ
4 ทุ่ม ถ้าเอาแบบพวกดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยคือการ์ตูนที่เราดูก็เป็นการ์ตูนแบบง่ายๆอ่ะโดเรมอนโคนันชินจังอะไรอย่างเงี้ยเออมารุโกะก็ไม่ดูนะผู้หญิงเซเลอร์มูนก็ไม่ดู อ่ะก็สนุกสนานเฮฮานะคะพี่โซก็ยังน่ารักเสมอมาเสมอไปตลอดกาลนานเทิน ใช่ก็ไปติดตาม I Saw You ไปด้วยกันนะคะทุกวันพุธ 2 ทุ่มนะคะทาง WeTV นะ
Yes
แล้วก็อ่ะไปดูน้องอ่ะเมื่อกี้น้องเขาพูดไปหมดแล้วว่าดูได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ไปติดตามช่องซาซาโซเซกวิโซไปด้วยกันกับพวกเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกเราทำ reaction I Saw You in My Dream ด้วยนะคะฝากไปดูด้วยนะคะ แล้วก็มาเอ็นดูน้องๆ ด้วยกันกับพวกเราเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าของพี่โซแล้วก็ EP ไหน EP ใหม่ EP หน้าของ
I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเราที่ช่องเราก็ได้นะคะ
อ่า
ฝากซิซี่ด้วย
ฝากซิซี่ด้วยนะคะไปดูเต็มๆได้ที่ WeTV มาดูกับพวกเราอีกทีนะคะกับ SISSY GO ROUND นะคะ ฝากเอ็นดูพัตเตอร์ริวเจเจเซิร์ฟเกมเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ